ค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชม Honda Jazz ค่ะ Honda Jazz GD หนึ่งจุดห้า Auto รถปี ศูนย์ห้า นะคะ ถึงอายุจะค่อนข้างเริ่มเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่ายังได้รับความนิยมอยู่ค่ะสำหรับ Honda Jazz GD นะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ รถเกียร์ออโต้ เจ็ด speed ค่ะ เกียร์ทริปทรอนิกใช้งานได้ปกติ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เครื่องเดิมโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ น้ำมันล้วน เก้าหนึ่งเก้าห้า รถสีดำสวยๆ กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท ชุดแต่งรอบคันนะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยค่ะ ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกท่าน รอบนอกนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ มีกันสาดครบชุดค่ะ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ สนใจสามารถไปดูและไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันได้หน้ารถเลยนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลย ภาษีปี หกเจ็ด มีประกันชั้น สาม ค่ะ เพิ่งต่อมานะคะ รถสวยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ บอดี้สวยด้วยค่ะทุกท่าน เม็ดอาร์คอยู่ครบรอบคันนะคะ ท่านใดสนใจ Honda Jazz คันนี้ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ติดต่อกันโดยตรงนัดหมายไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ